สวัสดีครับ ก็เรามากันที่รามคำแหงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บัณฑิตคลินิกสาขารามคำแหงครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศข้างในนะครับ สาขารามคำแหงเนี่ยเป็นสาขาแรกที่เราย้ายจากอุบลมานะและหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะบัณฑิตกายภาพบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดเนี่ยมีอยู่ที่อุบลอย่างเดียวเหรอจริงๆเรามีหลายสาขานะครับ อีกที่หนึ่งที่ Proudly to Present แล้วก็เป็นที่แรกของเราเลยก็คือที่นี่ครับ บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดสาขารามคำแหงครับ ซึ่งเราอยู่ที่รามคำแหงซอย 24 นะครับ ข้างหน้าก็จะมีพื้นที่จอดรถ ถ้าใครเข้ามาเห็นรูปนี้ก็แสดงว่าใช่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ แล้วก็กดแชร์เชิญชวนเพื่อนมาชมกันนะครับ ใครที่เข้ามาเนี่ยช่วยเช็คสัญญาณให้หน่อย สัญญาณชัดไหมชมจากที่ไหนนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามมีห้องใส่ทิ้งคำถามไว้เดี๋ยวให้แอดมินถามตอนท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันสวัสดีครับ โอเค ไป ได้เลย สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นทีมงานของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นเคาน์เตอร์เดี๋ยวมีคนไข้ปะ <laughs> คนไข้มา เชิญครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเข้ามาดูบรรยากาศข้างในหน่อย นี่เป็นโซนห้องตรวจของเรานะครับปิดประตูให้นี่ เราอยู่กับนักกายภาพบำบัดแล้วนี่หัวหน้าทีมของรามคำแหงนะครับ น้อง
สวัสดีค่ะ
โอปอล์ให้โอปอล์แนะนำตัวหน่อย
ค่ะชื่อนักกายภาพบำบัดโอปอนะคะเป็น QC ของสาขารามคำแหงนะคะ
เป็นน้องที่ทีมงานเราแบบอยู่ด้วยกันมานานเลยแล้วก็ เก่งมากนะครับโอปอล์เป็นยังไงบ้างอยู่ที่นี่เคสส่วนใหญ่เป็นเคสอะไรครับ
ช่วงหลักๆก็จะเป็นกลุ่มหมอนรองกระดูกค่ะแล้วก็เป็นพวกออฟฟิศซินโดรมค่ะที่จะมากันเยอะๆค่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม
ใช่
แล้วการรักษาของเราถ้าเป็นพวกหมอนรองกระดูกพวกออฟฟิศซินโดรมนี่เรารักษายังไงบ้างครับ
เบื้องต้นก็จะทำการตรวจประเมินก่อนนะคะว่าแบบคนไข้มีอาการเป็นยังไงแล้วก็วางแผนการรักษาร่วมกันกับคนไข้ค่ะเช่นมีการวางแผนโดยการใช้เครื่องมือกายภาพบำบัดหรือว่ามีการใช้
อืม อืม อืม
manual ช่วยกดจุดขยับข้อต่อนะคะแล้วก็จะเน้นให้ท่าออกกำลังกายที่เหมาะสมกับอาการคนไข้รวมถึงสอนวิธีการปรับพฤติกรรมหรือไลฟ์สไตล์ชีวิตด้วยนะคะ
อืม อืม สำคัญมากเนาะเพราะว่าถ้าเผื่อ
ใช่
ทำการรักษาอย่างเดียวแต่ว่าถ้าไม่ปรับพฤติกรรมมันก็จะยังวนอยู่ถ้าเราอยากจะออกจากลูปนั้นได้ต้องปรับพฤติกรรมแล้วก็ออกกำลังกายที่สองใช่ไหม
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ <chuckles>
ยังดีมากครับแล้วเครื่องมือที่ใช้เรามีเครื่องมืออะไรบ้างลองยกตัวอย่างให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อืม ได้ค่ะ
เราจะมา
หลักๆช่วงนี้ก็จะมีตัว shock wave นะคะถ้า shock wave เนี่ยหลักๆก็จะเน้นช่วยในเคสที่มีอาการปวดเรื้อรังอย่างเงี้ยค่ะเช่นออฟฟิศซินโดรมนะคะที่จะให้ช่วยให้คลายเนี่ยตรงบ่าเนี่ยมันคลายมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีตัว
อืม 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 อืม
PMS ที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามักใช้ในเคสกลุ่มหมอนรองที่มีอาการชาร้าวลงขาหรือว่าปวดคอชาร้าวลงแขนนะคะ
อืม อืมก็จะเป็นพวกที่เป็นมีปัญหาเส้นประสาทเนาะเส้นประสาทถ้าเผื่อว่าการนำสัญญาณมันไม่ค่อยดีแล้วก็ไปกระตุ้นทำให้เส้นประสาทมันฟื้นเร็วอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่มีเลเซอร์อีกด้วยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
High power laser ที่เราใช้ในการ
ลดอักเสบ
ลดการอักเสบใช่ไหม่
ใช
พวกนี้ถ้าทำแล้วมันก็น่าจะทำให้คนไข้อาการดีขึ้นเนาะเพราะว่าหลายคนจะถามว่า
ใช่
เอ๊ะเวลาทำกายภาพแล้วอะครับไม่ใช่ทำกายภาพสิเวลาที่ออกกำลังกายตามคลิปแล้วอะมันไม่ดีขึ้นหรือว่ามันยังไม่ดีมากขึ้นบางทีเราก็ต้องใช้เครื่องมือช่วยเนาะเพราะว่าถ้าเผื่อว่ามีเครื่องมือมีนักกายภาพบำบัดตรวจประเมินหาสาเหตุมันก็จะทำให้เรา
อืม ใช่ค่ะ
รักษาได้ตรงจุดมากขึ้นเนาะ
อืม
โอเคครับแล้วการเดินทางมาที่นี่อยู่ที่ไหนอันนี้มันเป็นสาขาที่เราย้ายมาจากราม 21ใช่ไหม
ราม 21 ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ของเราย้ายมาอยู่ตรงซอยรามคำแหง24แยก14นะคะจะอยู่ถนนเส้นหลังมอรามเลยนะคะ
ราม อืม อืม
ก็พอเข้าซอยแยก14มาเนี่ยก็เข้ามาประมาณ30เมตรคลินิกจะอยู่ขวามือจอดรถได้หน้าคลินิกเลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ขับทะลุรามทะลุมารามแล้วตรงออกมาแล้วก็ตรงข้ามมาเลยนะครับคือสะดวกมากสามารถขับมาได้ใกล้ๆเลยตอนแรกก็งงเอ๊ะมันทะลุได้พอขับตรงมาเฮ้ยมันทะลุใกล้เลยดีมากครับแล้วถ้าเขาสนใจหรือคนไข้เขาสนใจอยากจะมารักษาต้องทำยังไงบ้าง
<laughs> ตรงมาได้เลย ใช่ค่ะ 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 ค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์
อืม
082-080-1076 นะคะหรือว่าจะ
อืม
add ไลน์ของสาขารามคำแหงก็ได้ค่ะเป็น @174ftdbd นะคะหรือว่าติดต่อที่เพจเฟซบุ๊กสาขารามคำแหงได้เลยนะคะ
อืม เนี่ยครับก็เป็น วิธีการติดต่อสาขารามถ้าใครที่บ้านอยู่ใกล้ๆเนาะแถวนี้ก็จะเป็นโซนบางกะปิใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โซนบางกะปิรามคำแหงพระรามเก้าเนาะก็ใครอยู่ใกล้ๆสามารถเข้ามาได้หรือว่าอยากจะปรึกษาเบื้องต้นสามารถปรึกษาได้ทาง
พระรามเก้า ใช่
Facebook Fanpage
ใช่ค่ะหรือว่าทางไลน์ใช่
ของรามคำแหงเลยเนาะ ก็บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดสาขารามคำแหงนะครับหรือถ้าใครสนใจสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวให้แอดมิน ทักเข้าไปเลยนะครับโอเคมีคำถามอะไรไหมครับ
จากที่พูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายตามคลิปแล้วไม่ดีขึ้นนะคะนอกเหนือจากอาการปวดที่ไม่ดีขึ้นแล้วมีสัญญาณอะไรไหมคะที่แบบเราจะต้องรีบมาพบนักกายภาพ
จริงๆอาการที่จะต้องไปพบนักกายภาพเลยก็คือถ้าเราทำตามท่าออกกำลังกายที่เราสอนไปแล้วมันไม่ดีขึ้นเนี่ยยังแนะนำว่าจะต้องมีการตรวจประเมินเพิ่มเติมครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันต้องหาสาเหตุก่อนเนาะหลักๆก็คือว่าถ้ามันรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันนะเช่นอาการปวดตลอดเวลาปวดไม่หายเลยหรือว่า ทำไปแล้วอาการไม่ดีขึ้นหรือที่สำคัญเลยมันรบกวนเวลานอนตอนกลางคืนเนี่ยพวกนี้แนะนำว่าควรจะต้องมาปรึกษาแล้วก็ที่สำคัญถ้ามันเริ่มมีอาการชามีอาการตึงพวกนี้ก็สามารถมาปรึกษาได้เลยนะครับอย่ารอให้มันเป็นนานเนาะเพราะว่าถ้ามันเป็นนานมากมันก็จะรักษาได้ลำบากแล้วก็ใช้เวลาในการรักษามากขึ้นมากๆครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับวันนี้เราพามาสัปดาห์นี้นะเราพามาทัวร์คลินิกบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะ3สาขาเดี๋ยวรอบถัดไปจะพาไปเที่ยวที่อุบลบ้างสาขาวารินชำราบนะอีกสาขาหนึ่งนะครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็สามารถทิ้งคำถามเดี๋ยวให้แอดมิน ทักเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่า add ไลน์เข้ามาก็ได้นะแอดบัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic ครับหรือว่าถ้าใครที่อยากจะมารักษาทางบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดแต่ละสาขาสามารถ โทรเข้าเบอร์ของเบอร์กลางก็ได้โทร 3699977 นะครับ 0853699977 เดี๋ยวมีแอดมินช่วย คุยแล้วก็ลงตารางนัดให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไง วันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ LIVE หน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค